สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล เสนอรายการโภชนาการออนไลน์ รายการที่ให้สาระความรู้เรื่องอาหารและโภชนาการ พบกันเป็นประจำทาง www.inmu.mahidol.ac.th เว็บไซต์ที่เต็มไปด้วยสาระประโยชน์ต่อสุขภาพ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้มาพบกับรายการโภชนาการออนไลน์อีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง สารต้านอนุมูลอิสระ คำนี้คำว่าสารต้านอนุมูลอิสระ ดิฉันคิดว่าหลายๆท่านคงเคยได้ยินได้ฟังมาบ่อยๆ ก็ จะถามว่ามันคืออะไร หลายๆคนก็อาจจะ ตอบไม่ได้ รู้แต่ว่ามันป้องกันโรคนั้นโรคนี้อะไรเงี้ยนะคะ วันนี้เรามารู้จักสารต้านอนุมูลอิสระกับดร.เอกราชเกตวันจากสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลกันนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ย พูดกันแบบตอนนี้เป็นคำที่ใครไม่รู้จักนี่ก็ ไม่แสดงว่าไม่เคยฟังอะไรเลยไม่ต้อง
อาจารย์ ครับ
อาจจะไม่สนใจเรื่องสุขภาพเลยอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
ก็เลยว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกัน แต่เขาก็จะบอกว่ามันไม่รู้คืออะไรนะ หน้าตามันเป็นยังไง แล้วแต่รู้แต่ว่ามันป้องกันโรคได้นะ ถ้ากินอาหารหรือว่าได้รับสารต้านอนุมูลอิสระแล้วจะป้องกันโรคหัวใจ จะป้องกันมะเร็ง จะป้องกันโรคอื่นๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงไหมคะ
ครับ ครับ ในลักษณะของ เริ่มจากสารอนุมูลอิสระก่อนนะครับ ว่าคือสารอนุมูลอิสระเนี่ยคืออะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะ สังเกตเห็นว่าอาหารนะครับ อย่างเช่นน้ำมันนะครับ เมื่อเราตั้งทิ้งไว้นะครับ
ค่ะ
จะเกิดการหืนขึ้น
อ๋อใช่ถ้าตั้งทิ้งไว้แบบไม่เปิดฝาหรือว่าใส่ในภาชนะที่ถูกกับอากาศใช่ไหมคะ
นะครับจะเกิดหืน เปิดฝา ครับ ครับจะถูกอากาศก็จะเกิดการหืน
ค่ะ
หรือว่าผลไม้ที่เราปอกเปลือกแล้วทิ้งไว้นะครับสักพักก็จะเปลี่ยนสี
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
มันดำหรือคล้ำค่ะตรงบริเวณผิวหรือว่าอย่างขิงที่ปอกไว้แล้วมันก็สีคล้ำๆที่คนไม่ชอบอะไรเงี้ย
ครับจะ ครับจะเปลี่ยนสีไป ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ ซึ่งเหล่านี้นะครับ ก็เกิดจาก สารอนุมูลอิสระทั้งสิ้นนะครับทีนี้สารอนุมูลอิสระเนี้ยก็คือสารที่เป็นอิสระนะครับ
อืม
ก็ตามชื่อเลยก็คือมันอยู่เดี่ยวๆแต่ว่ามันอยู่เดี่ยวๆไม่ได้
ค่ะ
เมื่อมันอยู่เดี่ยวๆไม่ได้
อ๋อ
มันก็ต้องไปสารตัวนี้ต้องไปทำปฏิกิริยากับสารอื่น
เหมือนไปจับคู่ไปอะไรใช่ไหมคะ
ไปจับคู่ ครับ ทีนี้เพื่อมันไปจับคู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็เกิดการเรียกว่าการออกซิเดชันขึ้น
อืม
นะครับ การออกซิเดชันเหล่านั้นเนี่ย ก็ทำให้เกิด การ เหม็นหืนนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างไปต
อืมอย่างเช่นอาการเหม็นหืน ที่ยกตอนแรกของรายการ
อนแรกที่ยกตัวอย่างตอนแรกนะครับ หรือว่าการที่ผลไม้เปลี่ยนสีไปสีเข้มขึ้นนะครับ
มันสีเข้มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่ง เหล่านี้นะครับก็เกิดจากการที่อนุมูลอิสระเนี่ยไปทำ
ปฏิกิริยา
ปฏิกิริยากับ
ค่ะ
เซลล์นะครับเกี่ยวกับโปรตีนกับไขมันต่างๆนะครับทำให้เกิดอันนั้นขึ้นนะครับแล้วก็นำไปสู่การ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้ำมันเนี่ยก็คือเสียสภาพไปได้นะครับ
การหืน การ
เส้นแล้วสารอนุมูลอิสระนอกจากทำอันตรายกับอาหารที่เราเห็นอย่างภายนอกร่างกายแล้วสารนี้ไปทำอันตรายกับร่างกายเราด้วย
ค่ะ คือภายในร่างกายได้
ภายในร่างกายนะครับรวมทั้งถ้าเกิดไปทำอันตรายกับ
อืม
ร่างกายในเซลล์ผิวหนังก็ตามนะครับในภายนอกร่างกายเนี่ยก็จะทำให้เกิดการเสื่อมสภาพของเซลล์ต่างๆได้
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งถ้าเกิดสารอนุมูลอิสระเนี่ยไปทำอันตรายกับไขมันในหลอดเลือดของเรา
ค่ะ
นะครับก็จะเกิด การเป็นลักษณะของการเหมือนกับเป็นแผลนะครับง่ายๆว่าเป็นแผลขึ้นในเส้นเลือดที่ในเส้นเลือดนะครับของไขมันที่อยู่ในเส้นเลือด
อืมที่ข้างในเส้นเลือดค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือถูกการ ออกซิเดชันของไขมันตรงจุดนั้น
อืม
นะครับก็นำมาซึ่งการแข็งตัวของหลอดเลือดหรือว่าเส้นเลือดตีบนะครับนำไปสู่โรคต่างๆเช่นความดันโรคหัวใจ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
โรคหลอดเลือดต่างๆครับหัวใจขาดเลือดต่างๆเพราะฉะนั้นเหล่านี้ก็เป็นมาจากสาเหตุของอนุมูลอิสระ
ไขมันหัวใจขาดเลือดอะไรงั้น อ๋อ ค่ะ
นะครับอีกอย่างหนึ่งถ้าเจ้าตัวอนุมูลอิสระเนี่ยเข้าไปทำอันตรายในเซลล์ถึงระดับ DNA
อืม
นะครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่สุดของเซลล์
ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้เกิดการผิดปกติถึงขั้นเป็นมะเร็งได้
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความเชื่อมโยงของสารอนุมูลอิสระเนี่ยที่เป็นอันตรายต่อร่างกายเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ
ค่ะ ก็เราก็รู้จักว่าสารอนุมูลอิสระเนี่ยเป็นตัวทำลายทีนี้ที่เรารู้จักส่วนใหญ่เราก็จะไม่รู้จักสารอนุมูลอิสระเราจะรู้จักแต่สารต้านอนุมูลอิสระ
ครับ <laughs> ครับ
ถ้าดิฉันฟังนะคะคำว่าต้านก็คือไปต้านมันไม่ให้มาทำลายทำอันตรายร่างกายเราหรือเปล่าคะ
ครับ ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับก็คือไปยับยั้งการทำงานของสารอนุมูลอิสระนะครับไม่ให้มาทำอันตรายกับร่างกายได้
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับก็คือไปทำให้สารอนุมูลอิสระนั้นเนี่ยเสถียรหรืออยู่
อ๋อ
ได้ นะครับ
คือไม่ไปทำอันตรายให้มีอาจจะไปจับคู่หรือไปอะไรกับมันให้มันไม่มาทำอันตรายเราใช่ไหมคะ
ครับ ไปจับคู่ ครับ ครับ
ค่ะแล้วไอ้คำว่าสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยเราจะหาได้ที่ไหนแล้วมันคืออะไรบ้าง
ครับ ครับจริงสารต้านอนุมูลอิสระนะครับก็มีอยู่ใน ธรรมชาตินะครับอยู่ในอาหาร
อืม ค่ะ
นะครับ
อาหารที่เรากินเนี่ยนะคะ
อย่าง ครับอาหารที่เรากินนะครับอย่างเช่นในพืชผักผลไม้นะครับจะมีอยู่สูงนะครับซึ่งเราเรียกสารที่มีอยู่ในพืชผักผลไม้เหล่านี้ว่าสารพฤกษเคมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับอย่างเช่นเบต้าแคโรทีน
อืมค่ะ
นะครับที่พบมากในพวกแครอท
อ๋อที่เขาบอกว่ามีในพวกผักหรือผลไม้สีเขียวเข้มหรือสีส้มแดงอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ในผัก สีเขียว ครับ ครับก็จะมีสาร
ค่ะ
กลุ่มของแคโรทีนอยด์หรือกลุ่ม
ค่ะ
ในพวกเบต้าสารพวกเบต้าแคโรทีนอยู่สูงนะครับในมะเขือเทศก็จะมีไลโคปีน
ค่ะ ค่ะ อันนี้หมายความว่าจะต้องในอาหารสดเท่านั้นหรือเปล่าคะ
ครับ ในอาหารสดเนี่ยจะมีอยู่สูงนะครับแต่ว่าในอาหารที่
ค่ะ
แห้งหรือว่าผ่านกระบวนการแล้วเนี่ยสารอนุมูลอิสระสารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้เนี่ยจะลดลงนะครับตามอุณหภูมิหรืออากาศที่สัมผัสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าอาหารเหล่านี้ควรจะทานสด
ค่ะ อ๋อค่ะ อืม ค่ะ
นะครับหรือว่าถ้าจำเป็นจะต้องนำไปหุงต้มก็ รับประทานหลังจากหุงต้มทันทีหรือว่าอย่า